สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me ซะป๊ะ และนี่คือรายการพระธุดงค์กลางป่า ตอนนี้ออกพรรษาแล้วนะครับ ผมเข้ามาหาหลวงพ่อเพราะว่ารู้ข่าวว่าท่านจะออกเดินจาริกธุดงค์ไปในป่าอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมากราบท่านอีกครั้งนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะยังเจอท่านอยู่หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มันออกพรรษามาหลายวันแล้ว แล้วก็ผมก็ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าติดธุระหลายอย่างมากเลยนะครับ ถ้าทันก็จะได้กราบท่านอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม แต่ว่าท่านเคลียร์หมดแล้วครับคุณผู้ชม ไม่น่าจะอยู่นะครับ ดูจุดที่ท่านใช้ก่อไฟเพื่อทำต้มน้ำอะไรต่างๆ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เคลียร์หมดแล้ว ขยะต่างๆไม่มีแล้วนะครับ หลวงพ่อไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่า ท่านเก็บสัมภาระต่างๆ รวมๆไว้แล้วนะครับเนาะ นี่ไงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงหลังคานะครับ ตรงหลังคาเนี่ยท่านเอาผ้าใบออกแล้วที่เราเอามาถวายท่านนะครับ เพราะว่าถ้าตากแดดไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะผุเร็วนะครับ ท่านก็จะเก็บผ้าใบไว้ข้างในนะครับผม เหลือแต่ธงที่ท่านเอาปักไว้นะครับ ยังโบกสะบัดอยู่ อันนี้คือภายในกุฏิท่านนะครับ คุณผู้ชม ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว มีที่นอนอยู่ รู้สึกว่าลุงผายจะถวายมานะครับ ที่นอนนี้ แต่นานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็มีผ้าใบที่เราเอามาถวายเพื่อทำเป็นทางจงกรมแล้วก็เอามุงหลังคาด้านหน้าของท่านนะท่านก็ เก็บแล้วก็พับไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่ตากแดด และจะได้ไม่ผุเร็วนะครับ คุณผู้ชม นี่คือศาลาทางจงกรมที่เรามาสร้างถวายไว้นะครับ โดยFC ช่องมีเนี่ยได้ร่วมปัจจัยในการสร้างถวาย แต่ว่า พอท่านออกธุดงค์ท่านก็จะเก็บผ้าใบไว้ข้างในนะครับ ป้องกันการผุกร่อนนะครับผม นี่ก็คือร่องรอยจงกรมนะครับ ที่ท่านเดิน นั่นแหละครับคุณผู้ชม มาดูแล้วหลวงพ่อท่านออกเดินทางจาริกธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสพรรษาหน้าถ้าใกล้เข้าพรรษาประมาณสัก1 เดือนท่านก็จะกลับมา จำพรรษาที่นี่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านมีที่อื่นที่จำพรรษาเราก็อาจจะไม่ได้พบท่านนะครับผมก็เลยเข้ามาเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูนิดหน่อยนะครับผมเนาะหวังว่าถ้ามีโอกาสท่านก็จะกลับมาจำพรรษาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าปีหน้าท่านกลับมาก็จะเป็นปีที่5แล้วที่ท่านมาจำพรรษาในป่าลึกนะครับ ในกระท่อมนี้ ในกุฏินี้นะครับผม แล้วก็ของต่างๆที่เรานำมาถวายท่านนะครับ ท่านก็บางส่วนท่านก็เอาไว้ตรงนี้เนาะแต่ถ้าเป็น อย่างเช่นพวกโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าท่านน่าจะเอาไปฝากลุงผายไว้นะครับเนาะ ที่เป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็แต่เป็นผ้าใบอะไรอย่างนี้มันไม่มีปัญหาเพราะในชนบทมันไม่ค่อยมีอาชญากรรมอยู่แล้วครับไม่ค่อยมีขโมยไม่มีปัญหาเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับเนาะ การปฏิบัติของท่านนะครับก็ยังคงแสดงถึงความเป็นตัวอย่างในการที่เราจะปล่อยวางในวัตถุต่างๆนะครับ ไม่สนใจในวัตถุต่างๆแล้วก็มาอยู่ในป่าซึ่งไม่ค่อยมีความสะดวก ในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีสมัยใหม่เท่าไหร่แต่ว่า ก็ยังเป็นสถานที่สัปปายะเพราะมี น้ำให้ใช้ไม่ขาดแคลนในหน้าฝนนะครับแต่หน้าแล้งก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย แล้วก็ในหน้าหนาว ก็ยังอยู่ได้แต่พอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะหายหมดเลยนะครับส่วนเรื่องอาหารการกินท่านก็อาศัยบิณฑบาตในหมู่บ้านนะครับซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณ4 กิโลเนาะแต่ก็โชคดีนะครับที่มีวัดป่าเจริญธรรมซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านเนี่ยหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านได้เมตตาให้คนขับรถของวัดเนี่ยมารับท่านนะครับแล้วก็ออกไปบิณฑบาตพร้อมๆกับวัดข้างนอกนะครับ ส่วนตอนขากลับมาก็มาส่งเพื่อมาฉันข้างในนี้นะครับผมเนาะ ก็เป็นการเกื้อกูลกันนะครับไม่ได้มีการแบ่งแยกกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสน่ห์ของชนบทอย่างแท้จริงนะครับผมคุณผู้ชม ในสังคมปัจจุบันนะครับคุณผู้ชม ยังมีการแข่งแย่งแข่งขันทางด้านวัตถุต่างๆนานาไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ชื่อเสียงเกียรติยศนะครับแต่ว่าก็ยังมีพระสงฆ์แล้วก็ฆราวาสที่เป็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่แสวงหาความสงบจากการอยู่ป่าอยู่ธรรมชาติเพื่ออาศัยปัจจัยความสงบในธรรมชาตินั้นได้ขัดเกลากิเลสตัณหาที่อยู่ภายในใจของทุกคนทุกคนมีต้นทุนเท่ากันมีกิเลสเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ใครจะคิดได้ก่อนแล้วก็จะสามารถรู้ทันได้จริงอยู่ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นอาจจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่สถานที่ไหนก็ปฏิบัติได้แต่ว่าการอยู่ป่านั้นปัจจัยมันเอื้อต่อการปฏิบัติได้มากที่สุดเพราะมีความสงบร่มเย็นและมีสิ่งมากระทบได้น้อยเมื่อเราอยู่ป่าแล้วปฏิบัติดีแล้วถ้าเรากลับไปอยู่สังคมภายนอกเมื่อมีสิ่งมากระทบเราก็จะสามารถมีเกราะป้องกันที่แข็งแรงและสามารถรู้ทันจัดการกับมันได้ในที่สุดครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารที่เราอัปเดตอยู่ต่อเนื่องนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงจะต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ